สาม ร่วม ร่วมพัฒนาหุ้นส่วนภาคี ร่วมฐานชุมชน ร่วมจิตอาสา โรงเรียนวัดท่าซุดเจริญศิลป์ได้ร่วมมือกับเครือข่ายเพื่อพัฒนาโรงเรียน ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า พระคุณเจ้า มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ เทศบาลตำบลบางประมุง แหล่งเรียนรู้ของกลุ่มกสิกรรมไร้สารพิษ เทศบาลตำบลบางประมุง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านท่าซุด ในการดำเนินการพัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยโรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ในการศึกษาดูงานให้กับโรงเรียนวัดบ้านไร่ และบริการสถานที่ให้กับชุมชน โดยเป็นหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ และเป็นหน่วยเลือกตั้ง นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้สนับสนุนให้ลูกเสือ เนตรนารี โรงเรียนวัดท่าซุดเจริญศิลป์ได้เป็นจิตอาสา บำเพ็ญประโยชน์ พัฒนาความสะอาดบริเวณวัด บริเวณโรงเรียน รวมพัฒนาแหล่งเรียนรู้ของกลุ่มกสิกรรมไร้สารพิษ เทศบาลตำบลบางประมุง และบรรเลงดนตรีในงานของชุมชน เช่น งานศพ งานบวช งานแต่งงาน เป็นต้น ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมตามอัตลักษณ์ของสถานศึกษา จิตอาสา พัฒนาโรงเรียนและชุมชน